สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาดูเหตุการณ์ระทึกกันอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์รถเกี่ยวข้าว คูโบต้าครับ ติดลมครับ โอ้โห สุดจัดสุดจัดสวัสดีครับ อ้าวนึกว่าใครสวัสดีครับ โอ้โหนึกว่าใคร โตขึ้นหล่อเลยนะนี่
นู่นกำลังขึ้นเมื่อกี้ครับ
อ๋อคันนั้นเพิ่งขึ้นเมื่อกี้
กำลังขึ้นเมื่อกี้เองบอก <laughs> นี่ตู้แอร์ครับ
เรียบร้อยเลย เป็นยังไงมายังไงเนี่ยเสีย
แต่ มาแต่เช้า
ติดแต่เช้าเลยบ่
ครับแต่8 โมงครับ
ข้ามคันนามาจมเลยบ่หรือยังไงนี่
เปิดข้างครับ เปิดข้าง
อ๋อเปิดข้างคันนา
ครับ
รอบแรก
รู้เรื่อง
แล้วก็เอาคันนั้นมาเกี่ยว
เกี่ยวด้วยกันครับ
อ๋อเกี่ยวด้วยกัน
ครับ มันติดนู่นอยู่นู่นแล้วครั้งหนึ่ง
คันไหน
มีคันนี้ก่อนผมจะโพสต์อะ ตอนนี้ผมโพสต์จะซองเสร็จจริงก็ทักมา
อ๋อ ครับ
บอกว่า ติดอีกแล้วว่ะพี่ <laughs> พี่ได้ยังบอกว่ายังครับพี่
<laughs> เสียชื่ออะไรหมูอ้วน
ครับอ้วน
หมูอ้วนนี่เป็นชื่อแท้ๆเลยบ่
ฮะ
เป็นชื่อที่เรียกกันเลยบ่
ครับอ้วนรุ่งเรืองครับ
หมูอ้วนรุ่งเรือง
ครับตามเฟซเลยครับ
เสียหมูอ้วนรุ่งเรืองครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วย ส่งพิกัดให้แล้วก็ แจ้งข่าวครับผมช็อตเด็ดช็อตมัน ที่นี่บ้านอะไร
ดีมาไม่ทัน อันนี้บ้าน โคกแก้วครับ
โคกแก้ว
อยู่ละลม
โคกแก้วตำบลละลมใช่ไหม
เขต ครับ
ตำบลละลมอำเภอภูสิงห์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้โห
วันที่พี่ไม่ได้มาขึ้นแล้วเสียน้ำเลย
เสียน้อมป่ะนั่น
ครับเสียน้ำ
โอ้โหนึกว่าใครลูกผู้ใหญ่นี่เอง
เสียน้ำ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหนึกว่าใคร <laughs>
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของรถครับ
นี่จะนำต้นฟอติ เดี๋ยวจะนั่ง
ของเลิก
โอ้โหเดินไม่ได้เลยครับจะติดครับ
นะครับจะเสียครับ
ไอ้พ่อถอดเสื้อเลย
เป็นไงเสี่ยน้อม นี่เมื่อคืนยังฝันเห็นอยู่เลย
โอ้ยถ้าพ่อมาเห็น
โอ้โห จริงเมื่อคืนฝันเห็นวันนี้ได้เจอกันแล้ว
มาจากไหนนี่
ลำดวนแต่มาจากสตึกเลย
ลำดวน บ่
ตอนที่เห็นเสี่ยหมูเขาโพสต์นะ ผมก็เลยถามว่า <laughs> ถามว่าอยู่ไหน
เปลี่ยนรถเลย นอนอยู่นี่แหละพรุ่งนี้นี่ลงงานใหญ่อีกนี่
คนนี้ชื่ออะไรนะ
ตาม อีกขับรถ
ต อนที่
ขับรถดำไหม
ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เนาะโอ้โห
เด็กๆนี่พ่อ
ไหนพ่อผู้ใหญ่
นี่
พ่อสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหน
นี่
เอาเดินอ้อมกันอยู่นี่สวัสดีครับ พ่อผู้ใหญ่ ทำไมพาลูกบ้านมาเล่นอะไรเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่
แต่เช้าแล้ว
อาการทุบกระปู
ขุดกระปูป่ะพ่อ
อะไรพี่
ฮะ
งานอะไร ยับ
กระบะแล้ววุ้นเส้นอยู่ในนู่นแหละปล่อยไว้นู่นแหละ
ใครไปซอยหลังบันไดนู่นนะครับ
คันนั้นขึ้นได้ยังไงเอาคูโบต้าดึงขึ้นบ่
สองคัน
คูโบต้าสองคันดึงขึ้นโอ้โหพลาดนิดเดียว
ชัดเด็ด
ถ้าไม่ติดไฟแดงนี่สงสัยทันอยู่หรอมั้งนี่เนาะ พ่อสบายดีไหมพ่อ
ครับสบายดีครับ
กี่ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน
โอ้
เสี่ยน้อมนี่เสี่ยน้อมนี่เจออยู่ขุขันอยู่งานกฐินที่วัดอะไรนะเสี่ยน้อม
บ้านตรง
วัดโป่ง ขุขันหรือว่าไอไผ่บึง แต่พ่อนี่นานเลยตั้งแต่ออกไปไม่ได้เจอสักที หลายปีเหมือนกันครับ พอเป็นผู้ใหญ่มากี่สมัยแล้วจะได้นับถูก
สมัยเดียว
สมัยเดียว
จะเป็นผู้ช่วยโอ้นานอยู่
บ่
20 กว่าปี
อ้าวอ้าวอย่าติดเพิ่มเด้อพี่ <laughs> เกี่ยวคู่กันสองคันเลย ใช้ชื่อทีมงานว่าอะไรเสีย
เสียน้ำเสียน้ำ
ใช้ชื่อทีมงานว่าเสียน้อม
เสียน้ำพอ
ดินทรายกะทิอีกแล้วครับ
ขับรถมาเป็น10 ปีแล้วเกมได้ไงวะ
<laughs>
ขับรถมาเป็น10 ปีเกมได้ไงวะ
ได้กี่ร้อยไร่แล้วนี่ครับ เปิดฤดูกาลหน่อย
กำลังลง
โอ้เพิ่งลง เจอแจ็คพอตเลย
หมดเลย
ใครโทรมาอีก มันเพิ่งมีคลื่นบ่มันเพิ่งเข้า
ครับ ไกลนี่
เมื่อหลายปีก่อนครับก็มาอยู่กับ พ่อผู้ใหญ่มาอยู่กับเสี่ยน้อมนี่แหละ ตอนนั้นมาวิ่งงานอยู่บ้านละลมครับ ใช้ชื่อทีมงานว่าทีมงานซับรุ่งเรือง
แล้วไปอยู่โน่นอยู่ไหน
ผมนะ ผมตอนนี้ไปทั่วมั่วซั่วไปหมดเลยพ่อ
ไม่ได้จับพวงมาลัยแล้ว
ไม่ หกล้อจอดอยู่นั่นแล้ว
อ๋อ
เอามาไว้นี่ดิ
อ่ะ
เอามาไว้ขนข้าวไหม
ไอ้ไหนไอ้คันที่
เออ
ไปดูว่าจะเอามาใช้น่ะ
เอามาคนข้าวนี่มา
ปิกอัพน่ะ
ปิกอัพ
เออไอ้คันนั้นน่ะ
ปิกอัพผมบ่หรือปิกอัพใคร
เออ ตอนนั้นนะ ให้
โอ้ขายไปแล้วคันนั้นน่ะ
บอก ให้ผิวไปดูนะ
ครับขายไปแล้วเรียบร้อย
<laughs>
กินแม่กับเรื่องเย่เลยวันนี้
ข้างนั้นจมหรือเปล่าพ่อ โอ้ใบแท็กข้างขวานี่มิดเลยครับ
นั่นเดิมมารับผิดชอบเดิม
ข้างซ้ายเห็นอยู่ โอ้โหลงข้างหนึ่งนะครับ
ดินมันตื้นตื้นได้ดิ ลำต้ม
คูโบต้า DC 70
พวกนี้เอาไม่ได้แล้วดินมันตื้นตื้น
ก็เคลียร์ใจเย็นที่พอ
พ่อ สงสัยพวกนี้เอาไม่ได้แล้วดินมันตื้นตื้น
ไอ้เตียเขายังไง ยังทำกิจการอยู่บ่
ครับต่อรถอยู่นั่นแหละ
เนาะ
ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปสักที นานๆทีหนึ่ง
โอ้ ไป กี่ปีแล้วนี่ลืมแล้วนี่
กี่ปีแล้วเสี่ยหนอม
เป็ด
8 ปีใช่ไหม
8 ปี
ตั้งแต่
เราจากกันไป
จากกันไป
ตั้งแต่คันนั้นยังเป็นหนุ่ม
ไอ้ยัง
เดี๋ยวนี้
ยังจำได้ไหมนะคันนั้นน่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เออ
เนี่ยขนาดหนุ่มผมยาวนี่แทบจำไม่ได้เลยนี่
ขับรถตั้งแต่เด็กๆเนาะ
เออ
แต่ถ้าเอาเสียบบันไดบ้านนะครับถอยนี่
ใช่เลยครับ เอาถือยืนซื้อซะอยู่กับบริษัท
โอเค
ทีมงานขุดก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันต่อนะครับในคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยว ขออนุญาตล้างไมค์กับทีมงานก่อนนานแล้วไม่ได้เจอ นะครับสวัสดีครับ